เกิดเป็นนักรีวิวต้องรีวิวได้ทุกอย่าง
คุณผู้ชมครับจากคลิปที่แล้วนะครับคุณผู้ชมได้เห็นผมแนะนำน้อง Dream นะครับผู้ช่วยผมคนใหม่ไปแล้วนะครับอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าจากนี้ไปผมจะไม่มีผู้ช่วยคนใหม่แค่เพียงคนเดียวอีกต่อไปล้ำหน้าโชว์นะครับได้ทำการเสริมนักเตะเข้ามาในทีมเพิ่มขึ้นอีกหลายตำแหน่งเลยนะครับวันนี้ผมจะแนะนำให้รู้จักมิดฟิลด์คนใหม่ของล้ำหน้าโชว์ครับขอเชิญพบกับเป้ไฮร็อก <laughs> วิ่งมาเป็นนักกีฬาเลยโอ้โหตกลงเป็นนักกีฬาหรือนักมวย
พี่หลามสวัสดีครับพี่หลามสวัสดีครับอ๋อ
ทางนี้คุณ แม่เป็นไง
พี่หลามสวัสดีครับสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับเป้เองครับผม
นี่ดูทีมงานผมแต่ละคนปกติที่ไหน ไม่ธรรมดาน้องเป้ก็จะเป็นอีกคนหนึ่งนะฮะที่เสริมทีมเข้ามา
แม่ ครับผม
ในปี 2565 นี้เป้จะทำหลายหน้าที่เป็นโปรดิวเซอร์ด้วยช่วยผมทำงานในแต่ละคลิปด้วยแล้วบางคลิปเป้ก็จะออกมาออกโรง
ครับ ออกโรงนิดๆหน่อยๆครับ
ช่วยผมรีวิวแบบนี้ด้วยนะครับก็จะได้มีหลากหลายผู้คน <laughs> แบบหลากหลายหน้าหลากหลายตามีจับคู่กันหลายๆคู่มีบกบอยมีน้องดรีมมีน้องเป้โอ้โหสนุกสนุกนะฮะ <laughs> ปีหน้านี้ล้ำหน้าโชว์สนุกกว่าเดิมนะครับวันนี้ <coughs> น้องเป้ถ้าจะเอาไอ้นี่มานะ
ครับผม
มันจะไม่พอน้องเป้ต้องไปเอาไอ้ถังน้ำ20 ลิตรมาคว่ำใส่ข้างบนนี้ด้วย
อ๋อได้ครับผมเดี๋ยวผมไปหยิบมาให้ครับผม
ได้ ไปเอามานะ ไม่ใช่
อ๋อแม่
<laughs> ก็มาโอ้โห
นี่ก็ไม่ห้ามกันเลยพี่หลามก็
อันนี้ก็ตามมุกตลอด follow มุกตลอดแหมไม่มีเด้งสวนกลับเลยมันไม่ใช่เครื่อง cooler น้ำเย็น
มันไม่ใช่ครับพี่
นะฮะอันนี้คืออะไรครับเนี่ย
ครับ อันนี้คือเครื่องกรองอากาศ
<laughs> เด็กใหม่ครับคุณผู้ชมเด็กใหม่ขออภัยนะฮะ
ขอโทษครับขออภัยครับขอโทษครับ
ช็อตนี้เราจะไม่มีการตัดเอาไว้วันหลังแบบผ่านไป 4-5 ปีเป้มาดูคลิปนี้ทีหนึ่งโคตรฮาเป็นไฮไลท์
ครับ โอ้โหเนี่ยทำให้ผมเขินอายอีกแล้วครับเนี่ย
<laughs> มันคืออะไรครับคุณเป้
ครับผม มันคือเครื่องกรองอากาศครับผมจาก Xiaomi ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เปิดตัวใหม่ล่าสุดเร็วๆนี้เลยครับผมสดๆร้อนๆใช่เลยครับผมเป็นรุ่นโปรด้วยตัวนี้เป็น
โอ้นี่คือตัวใหม่สุดของเขาเลย ชื่อรุ่นอะไรอ่ะ
Xiaomi Smart Air Purifier 4 Pro นะฮะเป็นรุ่นโปรด้วย
ที่บ้านผมนี่มีแต่รุ่นเก่าๆรุ่น 2S
2H
2H อะไรเงี้ย
ครับผมของผมบ้านผมมี 3H
อ๋อแล้วก็ตัวเล็กกว่านี้ด้วย
ตัวเล็กกว่านี้ครับผม
ของผมตัวเล็กกว่านี้นี่ตัวใหญ่เริ่มเทิ่มเลย รุ่นใหม่มีอะไรใหม่บ้างน้องเป้เล่าให้ฟังสิ
โอเคสำหรับรุ่นใหม่ตัวนี้เนี่ยถ้าถามว่ามันต่างจากรุ่นโปรตัวเดิมยังไงนะครับผมจะเล่าให้ฟังแบบสรุปนิดนึงแล้วกัน
ครับ ฮะ
ก็คือตัวนี้จะใหญ่กว่าเดิมนิดนึงจะกว้างกว่าเดิม
ตัวถัง
จะกว้างกว่าเดิมแบบนิดเดียวเลยครับ
ก็คือการใหญ่ของตัวถังมันเนี่ยมันก็จะเพิ่มปริมาตรเพิ่มรัศมีของตัวพัดลม blower ที่จะดูดอากาศ
ถูกต้องครับผม
ใช่ไหมฮะหลักการของเครื่องฟอกอากาศแบบนี้เนี่ยเขาก็จะมีฟิลเตอร์อยู่ด้านล่างแล้วพัดลมตัวนี้จะหงายหน้าขึ้นข้างบนแล้วก็ดูดอากาศขึ้นข้างบน
ครับ
อากาศเข้าทางนี้ฟ้าบขึ้นออกไปทางนี้ <laughs> ผ่าน Filter ไส้กรอง แล้วก็มีเซ็นเซอร์อะไรของเขาว่าไป
ใช่ครับผม ถูกต้องครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะมีการอัปเกรดเข้ามานิดนึงคือตัวก่อนเนี่ยตัว Pro H เนี่ยมันจะมีความสูงกว่านี้ราวๆแบบ5เซนติเมตร
นะครับ ฮะ โอ้โห
ก็คือลงมาหน่อยหนึ่ง
อ่ะ เล็กลง
เล็กลงมา
น่าจะเป็นเรื่องของอากาศพลศาสตร์ คือถ้ามันเป็นท่อเป็น pipe แล้วมันดูดยาวๆ มันจะกินกำลังของตัวมอเตอร์พัดลม
ใช่ครับผม
เขาอาจจะลดความสูงลงมาสัก5 เซนแล้ว flow ลมดีขึ้น
ใช่แล้วก็ตามที่พี่หลามพูดมาเนี่ยมันก็จะมาตามสเปคเช่นกันคือตัวก่อนเนี่ยกินไฟสูงสุดแบบเปิดแรงสุดอะไรเงี้ยอยู่ที่66วัตต์
ครับ ครับ ฮะ ครับผม
ตัวนี้เนี่ยก็จะกินไฟน้อยลงเหลือแค่50วัตต์ครับผม
โอ้โห
เปิดเต็ม speed
สำคัญสำคัญเรื่องของการกินไฟสำคัญ เพราะอุปกรณ์แบบนี้นะครับ 7 วัน 24 ชั่วโมง เปิดตลอดทำงานตลอดกินไฟตลอด ถ้ากินไฟเยอะหรือว่าทำให้ประหยัดลงได้เนี่ย
ครับผม
ทำให้คนใช้งานก็จะรู้สึกดีว่าค่าใช้จ่ายมันก็น้อยลง
ใช่ ค่าใช้จ่ายมันก็จะน้อยลงไปด้วยครับผม
นะฮะอันนี้สำคัญนะครับ
สิ่งที่เปลี่ยนไปอีกนิดนึงก็คือในเรื่องของหน้าจอที่เป็น
ครับ
OLED นะครับถ้าเป็นรุ่นก่อนๆเขาก็จะแบบไม่ได้มีคาดเงินตรงนี้มาด้วย
ฮะ อ๋อ
เขาจะมีการดีไซน์ให้มันดูแบบพรีเมียมมากขึ้นนะครับในส่วนของหน้าจอหน้าปัดของเขา
อ๋อ ใส่ขอบเงินขึ้นมา
ใช่ครับตัวก่อนจะเป็นสีด
ซึ่งก็ช่วยเรื่องความสวยงามนะครับไม่ได้มีฟีเจอร์ใดๆไม่ได้ช่วยใดๆแล้วปุ่มเปิดปิดเขาหายไปไหนแล้วเมื่อก่อนเนี่ยรุ่นที่ผมเคยใช้เนี่ยปุ่มเปิดปิดเขาจะอยู่ด้านบน
ำครับผม อ๋อมันอยู่ตรงด้านบนใช่ไหมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนเลย
ใช่ใช่ โอ
ก็คือสามารถสั่งเปิดปิดได้ที่หน้าจอตรงนี้เลยนะครับ
้ ตรงนี้เลยเหรอกดตรงนี้เลยเหรอปุ๊บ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 
ใช่ ข้างหน้าของเขาเนี่ยครับก็จะมี2ปุ่มด้วยกันก็คือเป็นปุ่ม
ฮะ
power สำหรับเปิดแล้วก็ปิด
ครับ
แล้วก็จะมีในส่วนของการปรับแรงลมก็จะปรับได้หลายระดับเลยระดับ1 2 3จะปรับแบบเงียบปรับแบบ favorite ก็ได้หรือว่าจะเอาแบบเต็มสูบไปเลยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน
มา ใช่ นี่ เวลาแบบช่วงตรุษจีนอะไหว้ไฉสิงเอี้ยะจุดธูปในบ้านนะธูปดอกใหญ่ๆอะ
ครับ ครับผม
โอ้โหค่าอากาศนี่ขึ้นไป 600อะ
โอ้ใช่พี่
600พัดลมนี่ร้องฮืดฮืดฮืดเป็นชั่วโมงอะ
สูบแรงมากเป็นชั่วโมงครับผม
ผมก็ยืนกอดอกดูเครื่องฟอกอากาศมี่จะรอดสถานการณ์นี้ไปได้ไหมจะผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้ไหมผมปรากฏได้ครับ
ครับผม
ผ่านตรุษจีนไปได้
เฮ้ย
ทุกวันนี้ยังใช้ได้ดีอยู่
เอาเรื่อง
นั่นขนาดรุ่นเล็กนะ
โอ้โหแล้วนี่รุ่นใหญ่จะขนาดไหนครับผม
รุ่นใหญ่นี่โหดูดปั๊บเดียวหายเลย
แป๊บเดียวหายครับผม
สุดยอด <laughs>
<laughs> สุดยอดครับผม อ่ะก็จะมีในส่วนของที่พูดมาก็คือมันมีความเตี้ยลงใช่ไหมครับ
ใช่
ก็จะส่งผลให้น้ำหนักของเขาเบาลง
อันนี้ผมว่าไม่น่าจะเป็นนัยยะสำคัญ เพราะว่าอุปกรณ์พวกนี้เนี่ยมันจะหนักแค่ตอนวันที่เราซื้อมาแค่นั้นเองพอเราวางปุ๊บเนี่ยเสียบปลั๊กปุ๊บมันอยู่ตรงนั้นแหละเป็นปีเป็นชาติเลย
อืม ก็ถูกครับ
น้ำหนักเบาไม่น่ามีผลอะไรนะฮะ
ใช่ครับแต่อาจจะมีผลอาจตอนแบกตอนแกะกล่องออกมานิดหน่อยสำหรับคุณผู้หญิงน่าจะแค่นั้นแหละครับครับผมครั้งเดียว
ครั้งเดียว ในชีวิต
ครั้งเดียวในชีวิต
<laughs> ส่วนความเตี้ยลงเนี่ยก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไร
ครับผม
เพราะว่าไม่มีใครเอาของอะไรมาวางบนนี้มาแล้วเดี๋ยวโฟลว์พัดลมมันไม่ดี
ใช่ไม่แนะนำให้เอาอะไรมาวางข้างบนนะครับไม่ได้เลยนะ
คุณเป้เคยเห็นไหมบางบ้านเนี่ยเอาเราเตอร์อินเทอร์เน็ต่
ใช
มาวางตรงนี้ ด้วยความหวังที่ว่าลมพัดเนี่ยจากข้างล่างเนี่ยลมมันพัดขึ้นเนี่ยมันจะเป่าระบายความร้อนให้เราเตอร์ด้วยเราเตอร์คุณก็อุดมไปด้วย
กระเป๋า
PM 2.5
PM 2.5 <laughs> แนะนำว่าอย่าหาทำดีกว่านะครับ
มันจะทำให้โฟลว์ลมเสียแล้วมันก็จะทำให้ตัวเครื่องเนี่ยมีประสิทธิภาพน้อยลงด้วย
ใช่ ถูกต้องครับ
อย่าไปวางทับแต่ผมแปลกใจอย่างหนึ่งคุณเป้ผมเห็นบนฝาเจ้าเครื่องฟอกอากาศตัวนี้นะครับมันมีเนี่ยมันกดงี้ได้เปิดขึ้นมาได้เอาไว้ทำอะไรครับเนี่ย
ครับผม ครับพี่ คืออันนี้ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าในรุ่นก่อนๆเนี่ยคือมันจะเป็นปัญหาตรงที่ว่าถ้าสมมติมีอะไรตกมีเศษฝุ่นนู่นนี่นั่นมันร่วงลงไปในเนี้ย
ฮะ
เราจะไม่สามารถที่จะเปิดตัวฝาบนออกมาทำความสะอาดได้
อ๋อไม่เคยเปิด
อ่า ใช่ครับพี่ตัวผมคือผมอ่ะมีเศษฝุ่นเศษอะไรลงไปแล้วผมแบบเฮ้ยมันเอาออกมาทำความสะอาดไม่ได้
เราก็ต้องให้มันร่วงลงมานี้แล้วเราค่อยโกยความสกปรกออกมาทางนี้แทน
ใช่ เราต้องไปโกยจากทางนี้ใช่ ซึ่งเราไม่สามารถทำตรงนั้นได้ แต่ว่าครับผมในตัว
ฮะ
Xiaomi Smart Air Purifier 4 Pro ตัวนี้นะฮะ มันสามารถที่จะเปิดในส่วนของฝาบนเนี้ยออกมาได้ โดยการที่เรากด 1 ครั้งนะครับ แล้วเราไขออกมา
นี่คือฝาที่ฟลิปลงไปตรงนี้เนี่ยแล้วก็จะมีรูน็อตอยู่ตรงนี้
มันจะมีรูน็อตอยู่ตรงนี้
คุณจะถอดตะแกรงชุดนี้ออกมาได้
ใช่ครับ ก็สามารถทำความสะอาดได้
แต่ต้องปิดเครื่องก่อนนะไม่งั้นถอดปุ๊บเอานิ้วแหย่ลงไป
ใช่ ไม่ได้เด้อ
<laughs> โดนพัดลมตี
เพื่อความปลอดภัยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ในส่วนของฝาหลังของเขาเนี่ยเขามีการออกแบบมาใหม่ครับพี่หลาม
เป็นไงครับ ออกแบบใหม่
ครับผม
มันดูเหมือนเดิมเลยนะมันดูรูปทรงเหมือนเดิมมาก
มันดูเหมือนเดิมใช่ไหมใช่มันดูเหมือนเดิม แต่ว่าสิ่งที่มันแตกต่างออกไปก็คือ ในส่วนของฝาหลังเขาเนี่ยครับเขาทำมาเป็นแบบแม่เหล็ก เป็น Magnatic design ครับผม
ของเดิมมันจะเป็นเหมือนแบบเดือยพลาสติก
อ่า เป็นแง่งเข้าไปใช่ไหม
กึบกึบ กึบกึบ
ใช่พี่
แล้วถอดเข้าถอดออกเปลี่ยนไส้กรองบ่อยๆถอดไปถอดมาหลวม
ใช่หลวมใช่
ตัวนี้ออกแบบใหม่เป็นแม่เหล็กเหรอ
ตัวนี้ออกแบบใหม่ เป็นแม่เหล็กครับผม
เฮ้ยขอลองหน่อย
ลองดิ
ฟับโอ้โห
นะ
นี่ ถอดเข้าถอดออกง่ายอ่ะ
ใช่พี่แล้วพี่ตอนเสียบเข้าไปมันจะกรึกเข้าไป
แล้วพอเราดึงฝาออกนะครับหน้าจอดับเลยมันจะร้องดังปิ๊บหนึ่งแล้วดับไปเลยเครื่องจะหยุดทำงาน
เป็นระบบความปลอดภัยของเครื่อง
เพราะรู้ว่าเรากำลังจะทำอะไรกับฟิลเตอร์แล้วถอดฟิลเตอร์มาดูสักหน่อยดีไหมฮะ
ได้เลยครับพี่
ได้ครับฟิลเตอร์ดึงออกมาเลยใช่ไหมครับฟับ
สามารถดึงออกมาได้เลยครับ
เฮ้ยนี่โหคุณผู้ชมพอเป็นรุ่นใหญ่นะรุ่น
นี่
Pro เนี่ย
ถูกต้องครับ
ฟิลเตอร์นี้อันเบ้อเร่อเลย
ใช่พี่
ใหญ่มากอ่ะ กองดีจริงๆครับ
พี่ก็อ๋อแบบไม่ควรดม
ไม่ควรดมนะอย่าเล่นเมื่อกี้เล่นมุกนะเมื่อกี้ยื่นหน้าลงไปเฉยๆไม่ได้ดม
<laughs> อย่าไปเล่นดีกว่า แม่พี่หลามก็นะ โอเคอ่ะต่อนิดนึงแล้วกันครับขอปล่อยข้อมูลนิดนึงแล้วกันพี่
<laughs> ฮะ อะไรฮะอะไรฮะ
ก็คือในส่วนของฟิลเตอร์ของเขาเนี่ยเป็นฟิลเตอร์แบบ
ครับ
3 ชั้น ตัวฟิลเตอร์เนี้ยก็จะสามารถกรองอนุภาคได้สูงสุดถึง 0.3 ไมครอน ที่ประสิทธิภาพ 99.97% เลยครับพี่หลาม
อันนี้ต้องทำความเข้าใจหลายคนเนี่ยจะเข้าใจว่าพอบอกว่าเครื่องฟอกอากาศสามารถกรองได้ 99.97% คำว่า 99.97% เนี่ยคือปริมาณอากาศที่วิ่งผ่านทั้งหมดนี้ไม่ได้หมายถึงห้องทั้งห้องบ้านทั้งบ้านคุณคนนะมักจะเข้าใจว่า โอ้ <coughs> โหอากาศในบ้านเรา 99.97% จะต้องถูกกรองด้วยเครื่องนี้ไม่ครับถ้าคุณวางอันนี้ไว้หน้าบ้านหลังบ้านมันก็ลอยมาถึงตรงนี้ไม่ได้เหมือนกัน
ถูกต้องครับ
มันก็ต้องค่อยๆดูดดึง ดึงอากาศแลกเปลี่ยนความสะอาดกันไป
ใช่ครับ
นะฮะมันก็ทดแทนอันเก่าก็อาจจะไหลไปตรงนู้นได้บ้างแต่ว่ามันไม่ได้นะมันหมายถึง 99.97 คือตอนผ่านไอ้นี่ดูดผ่านไอ้นี่แล้วก็โผล่ขึ้นมาทางนี้อ่ะเข้าใจให้ถูกต้องแล้วนี่เขามีเป็นสีดำๆด้วยนะมีความเป็นคาร์บอนด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับเขาเป็น
คาร์บอนกรองกลิ่นกรองกลิ่นกรองความเหม็นอับแล้วก็กรองเชื้อโรคได้บางชนิด
ครับผม กรองเชื้อโรคได้บางชนิดแล้วตรงนี้เนี่ยที่มันพิเศษก็คือสามารถกรองพวกสารระเหยพวกฟอร์มาลดีไฮด์ได้ด้วย
ครับ โอ้นี่ฟอร์มาลดีไฮด์นี่มันมากับอะไรมั่ง
นะครับ ตัวนี้คือ มันมาจากพวกสารระเหยต่างๆเอาอย่างเช่นแบบพวกน้ำยาทาเล็บของคุณผู้หญิงต่างๆอะไรเงี้ย
อ๋อพวกอะไรที่มันมีกลิ่น
ก็ ใช่ครับผม
น้ำหอมฉีดมันก็กรองกลิ่นเข้าไปได้ด้วย
น้ำหอม กรองกลิ่นได้ด้วย
สเปรย์ฉีดผมฉีดฟุบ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 ดูดเข้ามานี
น่าช่วยได้ ครับผม่ ก็จะเป็นประโยชน์ของตัว Activated Carbon ตัวนี้นะครับผม
ครับผมเฮ้ยนี่ผมชอบตรงนี้
นี่ดีไซน์ของเขาข้างใน
ตัวนี้ดีไซน์เรื่องของการใส่ฟิลเตอร์เข้าไปเนี่ยทำได้ดีนะครับคือด้านล่างเนี่ยเขาจะเหมือนมีเป็นฝาที่เป็นสปริงมีแรงกดดันขึ้นพอเรายัดฟิลเตอร์เข้าไปเนี่ยไอตัวฝาสปริงเนี่ยมันจะดันฟิลเตอร์ขึ้นไปเพื่อให้แนบสนิทกับตัวปล่องที่ดูดควันทั้งหมดเอ้ยไม่ใช่ดูดควันดูดอากาศ
ครับพี่ ครับผม <laughs> ดูอากาศ
ดูดอากาศทั้งหมดมันจึงทำให้การกรองเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นไม่
มีประสิทธิภาพมากขึ้น
leak ไม่รั่ว
ใช่ไม่รั่วครับ
นะครับอันนี้ถือว่าออกแบบดีชอบชอบชอบ
ออกแบบมาดีครับตัวนี้ออกแบบมาดีจริงพี่
อันนี้ชอบครับ
แล้วก็ถ้าเราสังเกตที่ด้านหน้าของหน้าจอเนี่ยนะครับเขาก็จะมีในส่วนของเห็นตัวลบๆตรงนี้ไหมครับที่มันเป็นเหมือนประจุลบอะไรแบบเนี้ย
มันมีเครื่องหมายลบอยู่
ใช่ครับมันคือในส่วนของสามารถปล่อยประจุลบออกมาได้ด้วย
อ่ะ ประจุไอออนลบเนี่ยมันสามารถดูดกินพวกแบบจุลินทรีย์หรือว่าแบคทีเรียฝุ่นผงฝุ่นเนี่ยมันก็จะทำให้ฝุ่นที่เป็นฝุ่นเบาๆครับ
ใช่ครับ ครับ
คือไอออนลบเนี่ยมันลอยอยู่ในอากาศเม็ดฝุ่นที่เบามากๆที่ลอยฟุ้งในระดับ PM เนี่ยนะพวก PM 2.5 PM 3 PM 5 นะอันนั้นดอนสอนระเบียบสมัยเก่าลอยมาเกาะเจอตัวไอออนลบ
ใช่ อันลบ
มันจะเกาะรวมๆกันแล้วมันจะเหนียวหนืดแล้วมันจะตกลงพื้น
ตกลงสู่พื้น
พอตกลงสู่พื้นปุ๊บเวลาเราดูดฝุ่นทำความสะอาดอะไรมันก็ง่าย
มันก็จะง่ายขึ้น
ฝุ่นมันก็ไม่ฟุ้งกระจายไม่เข้าจมูกเรา
ถูกต้องครับ
นี่คือประโยชน์ของประจุไอออนลบนะครับซึ่งตัวนี้ก็มีด้วย
ใช่ ตัวนี้มีครับในคอนเซ็ปต์ของเขาเลยเนี่ยเขาจะช่วยให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยโอ้โหเหมือนเราอยู่ท่ามกลางอากาศที่บริสุทธิ์ดุจดังแบบดุจริมธารอะไรแบบนี้เลย
ครับ นี่ สดชื่นเหมือนยืนอยู่บนเนินเขา
สดชื่น <laughs> ได้หมดถ้าสดชื่น <laughs> มาพูดกันถึงเรื่องของประสิทธิภาพในการกรองอากาศของ Xiaomi Smart Air Purifier 4 Pro ตัวนี้กันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยมีค่า CADR ถึง 500 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับพี่หลาม
อันนี้หมายถึงว่าใน1ชั่วโมงเขาจะดูดอากาศเข้ามาได้500ลูกบาศก์เมตรงั้นก็ต้องถามว่าเครื่องฟอกอากาศไซส์นี้เหมาะกับห้องขนาดกี่ตารางเมตร
ก็ถ้าตามสเปคของตรงนี้เลยเนี่ยเขาจะอยู่ที่
ครับ
35 ตารางเมตรจนถึง 60 ตารางเมตรเลยนะครับ
โอ นะครับแต่ผมจะมีทริคอย่างหนึ่ง
ก็ได้ห้องขนาดใหญ่ ครับผม
แนะนำคุณผู้ชมนะครับว่าคุณผู้ชมบางคนอาจจะกังวลตอนเลือกซื้อเครื่องฟอกอากาศว่าแบบเอ๊ะเราต้องซื้อตัวเล็กตัวใหญ่ห้องเรากี่ตารางเมตรต้องกลับไปวัดที่บ้านเอาจริงๆนะมันมีแบบว่าค่าความดิฟกันเนี่ยนิดหน่อยคือถ้าคุณซื้อตัวเล็กแล้วห้องคุณใหญ่ถามว่าทำงานได้ไหมทำงานได้นะแต่มันใช้เวลานานหน่อยแค่นั้นเอง
ครับ อืม ทำงานได้ ใช่ครับผม
คือมันก็ฟอกอากาศไปเรื่อยๆแล้วเราก็ไม่ต้องรีบนี่เพราะว่าเครื่องฟอกอากาศมันตั้งอยู่ในที่นั้นเปิดทำงาน7วัน24ชั่วโมงเปิดทำงานตลอดเวลาอยู่แล้ว
ใช่ ครับผม
เขาก็ฟอกไปเรื่อยๆจะฟอกมากฟอกน้อยเขาก็ทำงานต่อไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเครื่องเล็กเครื่องใหญ่ขึ้นอยู่กับงบประมาณขึ้นอยู่กับความต้องการของคุณว่าคุณอยากจะได้พลังในการฟอกมากแค่ไหนแต่ถ้าคุณไม่รีบคุณก็ซื้อเครื่องรุ่นเล็กๆประหยัดก็ได้
ครับ ถูก ก็ได้เช่นเดียวกันครับ
ไม่แตกต่างกันมากไม่ซีเรียสนะฮะ
ไม่แตกต่างกันมาก แต่ซึ่งถ้าจะเอาให้มันเหมาะสมอะไรเงี้ย
ครับ
ก็อยู่ที่ก็ตัวใหญ่หน่อยใช่
ก็ตัวใหญ่หน่อย ตัวใหญ่ก็ดีกว่าตัวเล็กอยู่แล้ว
ถูกต้องครับ
อันนี้เรียกว่าตามเนื้อผ้า
ใช่ ตามเนื้อผ้าก็อันนี้ขอเสริมข้อมูลนิดนึงแล้วกันในส่วนของการกรองอากาศเนี่ยถ้ามันเป็นในพื้นที่ที่เหมาะสมที่เขากำหนดมาเนี่ย
ครับ ฮะ
35-60 ตารางเมตรอย่างเงี้ยครับก็จะกรองอากาศได้แบบภายใน
ครับ
40-50 นาทีก็คือจะคลีนและจะสะอาดแล้ว
อืม โอ
แต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็ถ้าไปใช้ในห้องที่มันใหญ่ๆหน่อย
้ ครับ
ถึงแบบได้ถึงแบบ165 ตารางเมตรอะไรเงี้ย
โอ้ห้องประชุมแล้วนั่นน่ะ
ห้องประชุมแล้วแต่ว่าทำได้สามารถทำได้ไหมเหมือนที่พี่หลามพูดเลยครับคือมันสามารถทำได้แต่ว่ามันก็จะใช้เวลามากกว่าชาวบ้านเขานิดนึงนะครับก็คือตามสเปคของเครื่อง
เออ ใช่ ใช่ซึ่งถ้าคุณไม่รีบก็ปล่อยเขาทำไป
ก็ปล่อยเขาทำไปแล้วด้วยความที่เขาชื่อว่า Smart Air Purifier 4 Pro ตัวนี้เนี่ยนะครับคือเขาก็
ครับ
smart สมชื่อครับพี่หลาม
ครับผม
ด้วยความที่อย่างที่เรารู้กันว่าในตัวของเครื่องกรองอากาศของ Xiaomi ในเกือบทุกๆรุ่นเนี่ยเขาก็จะรองรับในการใช้แอปพลิเคชัน
ฮะ
Mi Home
นะตัวนี้เป็น
นะครับ
IoT ด้วยไง
เป็น IoT ด้วยใช่
ครับผม Connect กับแอปกับมือถือ
ได้เลย
ทำอะไรได้บ้างสั่งอะไรได้บ้าง
โอ้ทำได้หลายอย่างครับ
ครับ
จะสั่งเปิดปิดเครื่องเนี่ยสามารถทำได้นะครับ จะปรับความเร็วอาจจะเป็น
นี่
auto จะเป็นโหมด
น่า
sleep จะเป็นโหมด
โอ้โห
manual ฮะจะพัดลมเบอร์
นี่
1 เบอร์ 2 เบอร์ 3ทำได้หมดเลยนะครับสั่งเปิดปิดตัว
ครับผม
Negative Ion หรือประจุลบเนี่ย
อืมครับ
สามารถทำจากในแอปได้เลย และที่สำคัญคือเขาจะบอกว่าไอ้ฟิลเตอร์ที่เรากำลังใช้งานอยู่เนี่ยมันใช้ได้อีกกี่วันนะครับก็คือจะแจ้งเตือนด้วยว่าถ้าฟิลเตอร์เราเนี่ยเสื่อมสภาพและควรจะถึงเวลาต้องเปลี่ยนและ
อ๋อ ครับ
เขาก็จะแจ้งเตือนขึ้นมาในแอปได้เลย
คนส่วนใหญ่ผมอย่างผมนะ
ครับผม
ซื้อเครื่องพวกนี้ไปวางไว้ที่บ้านส่วนใหญ่ก็จะเปิดแบบถ้ามีคนอยู่บ้านตลอด
อืม
มันก็เปิดทำงานทั้งวันทั้งคืนอยู่แล้ว
ครับ
ผมแทบไม่เคยไป connect แอปเลยนะเพราะว่าเราไม่รู้จะสั่งอะไรเขา
อ๋อ ครับพี่
เรา auto อย่างเดียวเดี๋ยวเวลามีกลิ่นอะไรเหม็นๆหรือมีควันอะไรเยอะๆเดี๋ยวเขาเร่งพัดลมขึ้นเขาเอง
อืมใช่พี่
ยกเว้นคนที่อยู่ตามที่อยู่อาศัยอย่างคอนโดไปเช้ากับเย็นแล้วก็ไม่ได้เปิดเครื่องนี้ทิ้งไว้คุณอาจจะต้องการฟอกอากาศก่อนที่คุณจะกลับถึงบ้านสัก1
ใช่
ชั่วโมงสั่งเปิดหรือทำเป็นแบบว่า
สั่งเปิด ทำเป็น schedule
ตั้งเป็นเวลา
ตั้งเวลาเปิดปิดอะไรเงี้ย
เป็นประจำได้
ทำได้
โอ
ซึ่งอย่างตัวผมเองเนี่ยก็
้ ครับ
จะใช้ในรูปแบบของว่าอ่ะผมจะตั้งเปิดทุกตอน2 ทุ่มของทุกวัน
นี่
นะแล้วก็ตั้งเวลาปิดอีก8 ชั่วโมง
ทำไมฮะตอน 2 ทุ่มนี้คุณจะมีการแบบทำอะไรเกิดขึ้นแล้วมันมีกลิ่นมีอะไรเยอะๆหรือครับ
อ๋อก็ทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
ทำอาหารอ๋อทุกวัน
รอดตัวไป คำถามยังบางอยู่รอดตัวไปครับผมเนี่ยนี่แหละครับคือผมจะตั้งเปิด2 ทุ่มปิดตอนตี 4อะไรแบบเนี้ยเพื่อยืดอายุการใช้งานของฟิลเตอร์ด้วย
จากตี 4ไปเราจะไม่กลัว PM 2.5 แล้วเหรอ
ไม่กลัวครับพี่เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องตื่นไปทำงานแล้ว
อ๋ออุ้ยออกจากบ้านแต่ตี 4เลยเหรอ
ใช่ครับผม
ออฟฟิศเข้า 11 โมงคุณไปทำอะไรก่อนหน้านี้
ตายแล้วโป๊ะปะเนี่ยโป๊ะหรือเปล่า <laughs> อย่าไปบอกใครนะครับคุณผู้ชมว่าผมแอบรับงานนอกนะฮะไม่เอา
รับงานน่าจะนอกเมืองด้วยนะไปตั้งแต่ตี 4เลย
ไปตั้งแต่ตี 4หยอกหยอกก็ถือเป็นเรื่องหยอกล้อกันนะครับแม่พี่หลามนี่ก็นะ
มีราคาไหมตัวนี้
ตัวนี้เปิดราคาในประเทศไทยมาแล้ว 8,490 บาทครับผมซึ่งความจริงเขามีโปรโมชั่น Early Bird ด้วยก็คือจะได้ราคาถูกกว่านี้เป็นโปรตอนเปิดตัวของเขานะครับแต่ว่ามันน่าจะหมดไปแล้วหลังที่คลิปนี้ออกไปเนี่ยน่าจะไม่ทันแล้วก็ราคาเต็มก็คือ 8,490 บาทถ้าใครตาดีๆหน่อยอะไรแบบนี้ก็สามารถไปหากดโค้ดส่วนลดนู่นนี่นั่นในแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยก็ไปกดได้ก็อาจจะได้ลดแบบ500 1,000 1,500แล้วแต่
ลด 1,500 ลดเยอะนะ
เป็นไปได้ครับผมว่าตามเทศกาล
ต้องไปหาหน่อย
ใช่ครับ
จริงๆก็มีตัวแทนจำหน่ายหลายเจ้าอยู่นะครับคนขายแต่ละเจ้าก็ราคาไม่เท่ากันแต่ถ้าใครสนใจรุ่นใหม่ล่าสุดวันนี้เรามาบอกแค่ว่านี่คือรุ่นใหม่ล่าสุดของเครื่องฟอกอากาศมี่รุ่น 4 Pro จำง่ายๆเดินไปที่ร้านหรือเข้าไปดูในช้อปปิ้งออนไลน์ของคุณนะครับเลือกรุ่น 4 Pro
ไปบอกเขาว่าเอาตัว 4 Pro ตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยก็คือเขาก็จะจัดตัวนี้มาให้เลย
นี่ครับก็จะได้ฟีเจอร์ใหม่ๆที่มีมาอยู่ในตัวนี้เลยขอบคุณน้องเป้ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทางนี้
อ๋อ ขอโทษครับขอโทษครับ แม่ปล่อยไม่ได้เลยนะผมเนี่ย